วัสดีครับ วันนี้ก็มาแชร์กันเหมือนเดิมสำหรับเช้าวันที่ 13 ธันวาคม 2564 นะครับ แล้วก็ผ่านพ้นโควิดกันมาสักพักหนึ่งแต่ก็ยังมีตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็พูดคุยกันพอเป็น ไอเดียเพื่อจะได้รู้จักกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อจะดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ จะมี password 6ตัวนะครับ วันนี้นะครับ password ตัวแรกก็จะเป็นตัว U นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไปเรื่อยๆตามช่วงเวลาของในคลิปนะครับ แต่ละตัว หลังจากนั้นก็จะได้ไฟล์ ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ตัวไฟล์นี้ก็จะมีไฟล์ 3D Max ที่เป็น Vray เป็น Corona ตัวนี้เป็น backup ของ Vray นะครับ เวลาเปิดสอบ 3D Max 2019 เนี่ยในเวอร์ชันใหม่จะเซฟ backup ไว้ในโฟลเดอร์งานตัวเดียวกัน แล้วก็มีไฟล์ FBX ซึ่งสามารถ Import เข้าไปใช้ได้กับ Revit SketchUp 3ds Max 3ds Max ก็ 3ds Max เองก็ได้ หรือแม้กระทั่งRhino C4D เพราะว่าไฟล์ FBX นี้เป็นไฟล์กลางอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ password ตัวแรกคือตัว U นะครับ password ตัวที่ 1 หลังจากนั้นก็พอได้ไฟล์มาผมจะเปิดตัวที่เป็น Vray ออกมานะครับ ตอนหลังผมชอบใช้ Vray 5 นะครับ ใช้ดีแล้วก็ render เร็วมากเลยครับ เร็วกว่า Corona 6 ด้วยซ้ำว่าผมใช้ทั้ง 2 ตัวนี้อยู่นะครับ password ตัวที่ 2 บอกกันต่อไปเลยนะครับ ก็คือตัว T Thailand นะครับ password ตัวที่ 2 คือตัว T Thailand นะครับ โอเค เมื่อเราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วดังนี้นะครับ เมื่อเราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วดังนี้ password ตัวที่ 2 คือตัว T นะครับ ก็จะมาลอง render test กันเลยนะครับผมจะโหลดค่า preset ที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็คือเปิด render setup นะครับ หรือกด F10 ขึ้นมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด keyboard shortcut นิดนึงนะครับ อันนี้ render setup ของ 3D Max ก็เรียกด้วยการกด F10 นะครับ ถ้าปิดไปนะครับ กด F10 ก็จะเรียกเนี่ยฮะ ปุ่มก็จะจมลงไปเดี๋ยวเขาจะขึ้นมา ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะโหลด preset ตัวนี้นะครับ preset สามารถสั่งซื้อได้นะครับ 550 บาท เพราะว่า เป็นค่าเก็บโมเดลในเซิร์ฟเวอร์กันส่วนโมเดลแจกฟรีนะครับ ส่วนโมเดลแจกฟรีในทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็จะมาแจกโมเดลกันฟรีทุกๆวันอย่างนี้นะครับ ก็กดโหลด preset นะครับ พอกดโหลด preset เนี่ยก็จะได้ค่า render setup ที่จริงๆ แล้วก็ใช้ได้จริง เดี๋ยวในอนาคตจะมาสอนว่าปรับค่า render setup จะมีโมเดลอีกตัวหนึ่งหลังจากที่ซื้อตัวนี้ไปในราคา 550 บาทเนี่ย แล้วก็จะมีตัวที่เป็น High Resolution Render คือเอาไว้ render จริงอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาโหลด preset นะครับ ก็โหลด เข้าไปกดโหลดตรงนี้นะครับ แล้วไปที่โฟลเดอร์ แต่ถ้าโหลดแล้วโปรแกรมก็จะจำไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเวลาโหลดขึ้นมาให้ใช้เฉพาะตัว Vray Update 2.1 อันนี้ก็ตามเวอร์ชันนะครับ ผมใช้เวอร์ชัน5 เป็นต้นไปเนี่ย ค่า environment effect common อะไรนี้ไม่ต้องเซตนะครับ เพราะว่าเราเซตเองในแต่ละงานอยู่แล้ว พอกดโหลดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็ รอสักครู่เดี๋ยวเขาจะโหลดค่า preset แล้วไปที่ Vray ไปที่ Vray นะครับ รอโหลดค่าแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ใช้ IPR ได้เลยนะครับ แล้วก็ set start IPR ตัวนี้ก็ถ้าซีนมีแสงอยู่อะไรอยู่ก็จะ render ได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็ทำให้เรา real time ได้เลยเนี่ยลักษณะนี้นะครับ ผมกด alternate พร้อมคลิกเมาส์กลางค้าง อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เราจะไปใส่ ในงานของเรา โอเค ก็จะเป็นโมเดลอย่างนี้เลยนะครับ ก็สามารถหมุนได้อะไรได้ อันนี้ก็เก็บสะสมมาสักพักหนึ่งแล้วเพื่อเป็น prop ไว้ใช้ในงานจริงๆนะครับ อันนี้เราก็ขยาย IPR ให้ใหญ่ ๆ ได้ ตัว IPR ตัว Render Setup ตัวนี้ก็เป็นตัว Render ที่ เป็นเอาไว้ test นะครับในอนาคตเนี่ยก็ เร็วๆนี้แหละครับ ภายในสัปดาห์นี้ก็จะมีตัว High Resolution Render ที่สำหรับเอาไว้ render จริงได้ นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยบอกเลยว่าซีนนี้ก็มีค่า environment ไว้อยู่แล้วนะครับ เพื่อให้แสงงานมันติด ถ้าไม่ใส่เนี่ย แสงจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าผมเซตไว้ใน test render preset ไว้แล้ว เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็สามารถ ในทุกๆโมเดลหรือโมเดลไหนก็ได้นะครับ ก็สามารถ render เปิดแล้วก็มีแสงได้เลยนี่ใส่ค่าแสงไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละงานเนี่ยก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องพะวงก็สามารถปั้นโมเดลได้เลย สมมติยกตัวอย่างเช่น จะเขียนโมเดลใหม่ขึ้นมา ตรงนี้ นะครับ ก็จะมี โมเดลปรากฏขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเรียก material กด M M man ผู้ชายบนคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อเรียก material หรือกดที่ไอคอนที่ผมกดเมื่อครู่ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ assign material ใช้ material อะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ standard material อะไรก็ได้ก็จะปรากฏในงาน แล้วก็เปลี่ยนสีได้อะไรได้ปกติ แต่แนะนำให้ใช้เป็น Vray material นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกดเข้าไปที่ปุ่ม get material ขึ้น error อะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการบางวัสดุบางตัวเป็นโคโรนาอยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็น อันนี้เป็น Vray material นะครับ ผมจะลองใช้เป็น base ไว้ดู Vray Material ตัวนี้ก็เป็น Material Library นะครับ อีกตัวหนึ่งลองเข้าไปดูในคอนเทนต์ของหน้าเว็บ Blogspot ของผมนะครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ ที่ใต้ description อันนี้ก็จะเป็น Vray Material เอาละ เราเอาเรามาบทมานานแล้ว นะครับ password มีเป็น 2 ตัวแล้วนะครับ คือตัว U ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 เป็นตัว T นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ เป็นตัว A นะครับ ตัวที่ 3 เป็นตัว A นะครับ วันนี้มี password 6 ตัวนะครับ เอาละ อันนี้เดี๋ยวเรามาลอง import และ merge เข้าไปในซีนดู หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็จะได้ sub folder อย่างที่ ดูเข้าไปนะครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้ไปเลยนะครับ ไม่เซฟ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราเก็บงานตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น Vray ด้วยกันซีเป็นซีน Vray แล้วก็ลากใส่แล้วก็ใช้การ merge เข้าไปได้เลยนะครับ รอสักครู่เดี๋ยวเขาก็จะโหลดไฟล์เข้าไป เดี๋ยวเรามา fix map ถ้า map หลุดกันนิดนึงนะครับ ถ้าโหลดไม่เข้าหรือ memory หมดหรือยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ให้ใช้วิธีการ Copy ลาก sub folder แล้วก็ import merge เข้ามานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้ว ที่ข้างหลัง copy นะครับ by import แล้วก็ merge ไปที่ sub folder ที่เราจะ merge ไฟล์เข้า อันนี้เป็น Vray เราก็ helper ตัวนี้เป็น helper ถ้ามีตัวขยะตัวนี้ไม่ต้องเอานะครับ กด helper ออกแล้วกด all โอเค หลังจากที่โมเดลเราเข้ามาแล้วให้เรากรุ๊ปโมเดลไว้ก่อนนะครับ จริง ๆ แล้วเราควรจะสร้าง box อะไรบางอย่าง เพื่อเป็นตัวที่เอาไว้ align โมเดลให้โมเดลเข้ามาหากันนะครับ แต่อย่างซีนนี้ เขาเข้ามาเลย เพื่อความชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะ สร้าง box ขึ้นมาแล้วสมมุติว่าโมเดลผมหันหน้าไปทางอื่นนะครับ แล้วเราไม่เห็นโมเดล ยกตัวอย่างว่าเราไม่เห็นโมเดล โมเดลไม่ปรากฏในซีนแล้วหาโมเดลไม่เจอ แล้วมันไกลมากนะครับ วิธีการที่จะ import งานเข้าไปใช้ก็ ง่ายๆ ดังนี้นะครับ สร้าง create แล้วสร้าง box ขึ้นมาก่อน นะครับ ก็จะมี center ของ pivot ของโมเดลอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด logo import แล้วก็ merge แล้วก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บโมเดลไว้นะครับ ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไม่เอา helper นะครับ Camera ก็ไม่เอา Light ก็ไม่เอาเวลาเราทำงานนะครับ 3 ตัวกด all โอเคนะครับ พอโมเดลเข้ามาในงานนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือกรุ๊ปไว้ก่อน ถ้าหาโมเดลไม่เจอนะครับ ให้กดเข้าที่คำสั่ง align ตัวนี้นะครับ align ตัวหนังสือข้างบนนะครับ แล้วคลิกไปที่ box ที่เราสร้าง แล้วก็ให้ center to x y แล้วก็ z เป็น center to center นะครับ ตัวโมเดลก็จะมานะครับ เพราะคำสั่ง align นะครับ เขาก็จะ align โมเดลไปหากันอีกทีนะครับ เมื่อกี้เข้ามาแล้วพอดีผมไปเผลอ select เอง ไฟล์ import แล้วก็ merge ไปที่ไฟล์โมเดลนะครับ ไม่เอาไฟล์ไม่เอา helper ไม่เอา light นะครับ พอโมเดลเข้ามานะครับ เขาจะหมุนก่อนนะครับ โหลดโมเดลเข้ามา แล้วก็กรุ๊ป ปุ๊บเนี่ยให้เรากด align ไปที่วัตถุที่เราต้องการคือเจ้านี้นะครับ กด F3 นะครับ เพื่อสลับไป wireframe โมเดลก็จะมา center เดียวกันที่ x y และ z เลือกไป center นะครับ ก็ พอโมเดลเข้ามาแล้วเนี่ยนี่เราใช้ align ถ้าอยากให้อยู่บนพื้นพอดีเราก็ใช้ align ได้นะครับนี่มีพื้น แต่ว่าเราดึงขึ้นไปเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องมาเล็งอะไรไหมใช้คำสั่ง align เหมือนเดิม align to floor นะครับ แต่คราวนี้เราใช้ align แบบ minimum กับ maximum ก็คือ minimum ของโมเดลที่เป็นเป้าแล้วก็ minimum ของโมเดลที่จะเคลื่อนที่และ maximum ของโมเดลที่จะเข้ามาก็คือทั้งตูดกับบนพื้นนะครับ นี่ก็โมเดลก็จะแปะบนพื้นพอดี เหมือนเดิมเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ในการทำงานนะครับ ผมก็จะ โหลด preset เข้ามาเหมือนเดิม เพื่อเราจะได้ render test ค่าแล้วมีแสงเลยเหมือนเดิมนะครับ ก็ render setup นะครับ โหลด preset test render Vray 2021 นะครับ สามารถสั่งซื้อไปใช้ได้ 550 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนโมเดลแจกฟรี นะครับ ก็รอโหลดค่าแป๊บหนึ่งเขาก็จะโหลดพอดีนะครับขออนุญาตเวลาเราโหลด preset นะครับ เมื่อกี้ผมลืม เราใช้แต่เฉพาะ Vray Render Setup Update นะครับ ตัวนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวค่าแสงค่าอะไรเราจะเปลี่ยนนะครับ แต่ที่นี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นเราก็ เดี๋ยวผมซูมมาไกลๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็น ก็กดไปที่ Render Setup กดแล้วก็ไปที่ Start IPR ได้เลย ทีนี้พอเราเอาเข้ามาแล้วในผลแรกใน Material เขาจำอยู่ในที่ Subfolder คนละรากที่เราต้องการกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือ กด Shift F นะครับ Shift T นะครับ เพื่อเรียก Material Editor ขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ย เราก็ต้องใส่ราก subfolder ให้ถูกนะครับ อันนี้คือของเดิมที่มีในโมเดลแล้วของที่เข้ามาใหม่คือตัวนี้ก็คือ Material ต้นไม้ อยู่ใน subfolder ตรงนี้นะครับ ก็คลิกที่ข้างหลังราก subfolder แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็ที่ Asset Tracking ก็กด Shift นะครับ ตัวที่1แล้วกด Shift ค้างไว้ไปเลือกโมเดลตัวที่ 2 แล้วก็ Set Path แล้วก็เอาลาก subfolder เมื่อกี้เข้ามา Material ก็จะติด สังเกตนะครับ Material ก็จะค่อยๆติด ค่อยๆติด ผมจะค่อยๆทำจะได้เห็นภาพนะครับ พาสเวิร์ดตัวที่ 4 นะครับ H นะครับ H ฮ่องกง ครับ อันนี้เราก็มาใส่ราก subfolder ต่อนะครับ นะครับ password ตัวที่ 4 คือ H ฮ่องกงนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จนะครับเราก็ได้ต้นไม้มานะครับ วิธีการใช้ 3D Max ให้เหมือนกับ PUBG นะครับ ก็อย่าลืม ก็กดไปที่ โหมด Perspective ก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ไปที่โหมด Perspective แล้วก็ ใช้ Walk Through ข้างล่างที่บาร์ข้างขวานะครับ เราก็สามารถใช้ WASD W เดินไปข้างหน้านะครับ S เดินมาข้างหลังนะครับ D สไลด์ไปขวา E ไปสไลด์ไปซ้ายนะครับD สไลด์ไปขวา A สไลด์ไปซ้ายนะครับ ก็ขึ้นข้างบนก็ E นะครับ ขึ้นข้างบนก็ E ลงข้างล่างก็ C ก็สามารถทำให้เราสามารถควบคุมงานแล้วก็เดินงานได้เหมือน PUBG นะครับทำให้เราสามารถ เคลื่อนที่เหมือนเราเดินอยู่ในงานนะครับ แล้วกด W คลิกที่โมเดล กด W เพื่อเคลื่อนที่โมเดล คราวนี้โมเดลก็จะง่ายแล้วเพราะเรากรุ๊ปไว้แล้วนะครับ เพราะเรากรุ๊ปโมเดลไว้แล้ว เราก็กดที่ walk through จริงเราก็สามารถเหมือนเดินจัดของในวิวทำงานเลยนะครับ เครื่องผมก็ไม่ได้แรงมากนะครับ จริงๆแล้วก็เป็น Ryzen 7 เท่านั้นเอง แล้วก็การ์ดจอก็ไม่ได้ แรงอะไรมากมาย ก็เป็นการ์ดจอ GTX 1050 เท่านั้นนะครับ เพราะนี้ก็คือเราสามารถจัดต้นไม้ได้นะครับ สวยงาม ดังนี้นะครับ พาสเวิร์ดตัวที่ 5 นะครับ T Thailand พาสเวิร์ดตัวที่ 5 คือ T Thailand นะครับ นี่ลบพื้นไปเผลอนะครับ นี่เดี๋ยวก็รอให้เขาแสดง material ชัดเจนนิดนึงก่อนผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าใบเขาจะสวยแค่ไหน คือตัวนี้ไม่หนักด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเอาเป็นพ็อปที่ใช้ในงานได้เลย คือเอาไปแต่งสวนแต่งอะไรนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปใช้ ก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ มีไฟล์ max model นะครับจุด 3D จุด max แล้วก็มีไฟล์FBX ซึ่ง import ได้ใช้กับทั้ง Revit แล้วก็ SketchUp Rhino Unity Unreal C4D ใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ ไฟล์ FBX เป็นไฟล์กลาง นี่ก็ใบสวยงามนะครับ ก็สวยอย่างนี้เลย แล้วก็ไปที่ walk through เดินถอยหลังนิดนึง อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ เป็น tricks เรากดที่ walk through แล้วใช้ WER ถ้าเดินช้าเดินเร็วก็ให้กดที่ปีกกาตรงบอใบไม้หรือลอลิงบนคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าลอลิงก็จะเร็วขึ้น นะครับ ถ้าต้องการลด speed ให้การเคลื่อนที่ WER เนี่ยมันลดลงก็ ใช้บอใบไม้นะครับ หรือปีกกานะครับตรงนั้น โอเคครับ ขอบคุณมากที่ดาวน์โหลดกันไปใช้นะครับ พาสเวิร์ดตัวสุดท้ายเกือบลืม ตัว ddoc นะครับ ตัว ddoc ตัว D-Doc นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ติดตามดาวน์โหลดโมเดลกันอีกวันต่อๆไปกันครับ จะอัปโหลดให้เรื่อยๆ ขอบคุณครับ